เอาพี่พี่
ฮะฮัลโหล
เดี๋ยวพี่ลงไลน์แล้วพี่ เอ่อเข้า Black Clover หน่อยนะเดี๋ยวลงไปข้างล่างนะเดี๋ยวรอเดี๋ยว
เอ้ย
ผมมีอะไรมาเซอร์ไพรส์พี่ไงเดี๋ยวผมต่อยพี่ได้เอาแบบเวลเวลน้อยๆผมขอเวลร้อยตัวเดียวไอ้เชเกลเวลร้อย
ไอ้ที่มึงเวลสามห้าโง่ๆเนี่ยนะ
ผมต่อยพี่อะผมมีสามห้ากับสี่ห้า
เออได้ กูคิดว่ากูไม่แพ้มันขนาดนั้นเลยเหรอกูอยากจะรู้
โดนนี่กูดู ครึ่งหลอดแล้วลิ พี่เอาเงือเอาเงือ
เหี้ยอะไรวะ
อยู่สามห้า
อะไรเวลสามห้าพ่องตบเวลร้อย
มาแล้วครับสวัสดีทุกคนได้ผมเนินครับพี่ ชายที่จะเป็นจักรพรรดิเวทมนต์ number one number ตึงไม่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 ใช่แล้วไม่ใช่ไม่ number หนึ่งล้านแล้วกันไอ้ number one นี่ยกให้กายไปกูเนี่ยไปเจอ combo combo หนึ่งมาของเกม Black Clover มันเป็น combo รถแห่งง combo รถแห่อะไรวะนี่คือ combo รถแห่ครับคุณไปดูหลักๆเลยก็จะมีไลอาร์มีลิสมีลินแล้วก็มีฟินลันไอ้สี่ตัวเนี้ย combo รถแห่กูไปเจอมาใน YouTube ตอนแรกกูคิดว่ามันจะไม่โหดขนาดนั้นนะไอ้สองตัวเนี้ยแล้วกูเปิดเนี่ยเกลือได้นะใครที่ดูคลิปไปจะรู้ว่าเกลือไลอาร์เนี่ยมันจะเป็นตัวที่แบบว่าถ้ามี buff เนี่ยมันจะสามารถตี damage ได้อีกตอนแรกอ่ะกูก็แบบไอ้เชี่ยมันจะเก่งเหรอวะน้องๆหนูบอกว่าให้เอาไปตีบอลครับพี่แต่ตอนเนี้ยมันยังเอาไปเล่นได้อยู่ก็คือมันเอาไป พี วี พี ได้เลยเป็น combo รถแห่นี่แหละการเนี่ยเราจะต้องหาเอ่อไอตัวที่แบบทำ damage ได้เยอะๆอย่างอันเนี้ย กูต้องใส่เป็นการ์ดของตัวอะไรไม่รู้เป็นเนี่ยทำ damage สิบสองเปอร์เซ็นต์ เห็นไหมคือการ์ดมันเองเนี่ยกากมากแล้วกูเปิดมาโคตรเกลือคุณผู้ดูมึงดูกูเปิดมาไอ้เหี้ยสี่ดาวอะส่วนของเนี่ยก็จะเป็น เอ็ม ที เอ ที เค เลยเป็นหลักเลยตัวตัวที่สองคือ list list นี่ยิ่งไม่มีหาอะไรใหญ่เลยอะคือ skill เนี่ยเอาแค่ถึงสามแค่นั้นพอแล้วก็ไม่ต้องอะไรแล้วการ์ดถ้าใครไม่มีของมันอะก็เป็นแอสตานะใส่แอสตาไปนี่ก็สิบสอง สิบสี่จุดสี่นะก็ใช้ได้แล้วต่อไปตัวที่สามนะไอตัวนี้ขาดไม่ได้เลย ตัวนี้จะเป็นฟินลัน ไอคนที่มึงพิมพ์บอกกันในแชทนั่นแหละเฮ้ยพี่มาตัวนี้มีตัวนี้ ดีจริงไอ้เหี้ยกูน่าเชื่อพวกมึงเหล่าทารกขอบคุณมากทำให้เกิด combo เปรตนี่ฟินลันนะครับไม่ต้องอัพหาอะไรเลยนะกูอัพเนี่ยไม่รู้ถูกหรือเปล่านะใครพิมพ์มาบอกหน่อยแล้วกันนะว่าถ้าอัพเนี่ยมันจะทำให้ buff เนี่ยแรงขึ้นไหมอันนี้ยังไม่แน่ใจตอนกูไปดูคนอื่นที่เขาเล่นมาเขาก็ไม่ค่อยอัพแต่ว่าถ้าเกิดอัพเนี่ยไม่แน่ใจว่าถ้ามัน buff เนี่ยมันจะทำให้เพิ่มความเสียหายมากไปกว่านี้หรือเปล่าส่วนการ์ดเนี่ยตัวเนี้ยถ้ามีนะอันเนี้ยดีเลยเป็นเจ้าของมันดีเลยหาไม้ได้นะเพราะว่ามันจะเพิ่มคล่องตัวต่อไปตัวที่สี่ครับก็คือไอ้เหี้ยนี่ ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยหยานเนี่ยไอ้นี่ก็เหลือเชื่อเหมือนกันอันนี้ผมไม่ได้อัพ skill ส้นตีนเลยนะคุณดูแต่ว่าเสือกได้การมาได้มามั่วๆนะก็เลยดีไปเลยเนี่ยมันมีโอกาส หกสิบเปอร์เซ็นต์ ที่ทำให้ debuff เนี่ยลดพลังป้องกันอีกสิบนะไอ้ skill ที่เน้นส่วนใหญ่คือ passive ของไอ้นี่คือท่านี้เลยไอ้เพิ่มความเสียหาย ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ stun อันนี้มันจะทำให้ไอ้ทีมตรงข้ามตายห่าเลยทีเดียวอย่าลืมจัดทีมนะแล้วลืมตั้ง skill skill ตามนี้นะครับเดี๋ยวมึงรู้เลยมาเดี๋ยวพี่เล่ฝั่งนะลองลองดีดีดีนี่นี่นี่ดูโอ้โหอุ้ยจะยามีแดงว่ะ ไอ้เหี้ยยามีแดงห้าดาวลองหน่อยดิ เฮียมีแดงห้าดาวอ่ะน่าจะเน้น damage นะกูว่ามันน่าจะบางอยู่อะ ทีมมันไม่ได้บุกเราก่อนทีมเราบุกก่อนฟินลันมันเร็วมากแล้วมันก็ buff ให้เพื่อนมันเร็วไปอีกเนี่ยดูนะมันเร็วทั้งทีมเลย เพิ่มความเร็วไหมดูแม่งลดไอ้นี่ด้วยลดเกาะไอ้เหี้ยไม่ติด ยังไม่ติดไม่ควรติดนะไม่กูตายวะเนี่ย เออตายตัวเดียวไอ้ตัวยิงมันตายโอเคได้อยู่ เฮ้ยไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยยามีตีกูตายแน่เลย ฟาดไป เฮ้ยแต่เราเร็วกว่าครับ โอเคตายเอ้ยยามีหน่อย โอเคชนะอยู่ชนะอยู่ มึงคิดดูนะ คือสีเขียวมันแพ้สีแดงนะ ไอ้เหี้ยโคตรมันน่ะ ต้องรีบเล่นนะก่อนโนอามาเท่านั้นน้องๆปั๊มแต้มเลยมึงมาอ่าเอาละครับ ดูว่าไอ้ทีมนี้วิ่งแม่งแข็งว่ะที่เรื่องไม่ลดเลยคืออะไรวะ อ้าวตายหมดครับโอเคที่ต้องเล่นเองแล้ว รถเกาะไปไอ้นี่ตายแล้ว ตายเฮ้ยไม่ตายอีกโอ้ยมึงจะรอดจริงเหรอไอ้ที่นี่ตายก่อนเอาไอ้นี่ก่อน โอเคหนึ่งตัวครับรอดไปไอ้นี่ตีหมูนะครับไม่เป็นไรนี่ตายหมดครับแล้วไงอ่ะมึงมามึงเก่งแล้วไงอ่ะมึงเก่งก็ยืนไปคนเดียวแล้วกันมึงเก่งอ่ะนี่มึงเก่งนี่ไงเก่งไง นี่ไงต่อยไงนี่ไงเก่งไงอ่าตายดิ เอาพี่พี่
ฮะฮัลโหล
ลงยัง
ยังกำลังแล้วแต่ยังไม่ได้ปิด
เดี๋ยวพี่ลงไลน์แล้วพี่เอ่อเข้า Black Clover หน่อยนะผมลงไปข้างล่างนะเดี๋ยวรอเดี๋ยว
เอ้ย
ผมมีอะไรมาเซอร์ไพรส์พี่ไงเดี๋ยวผมต่อยพี่ได้เอาแบบเวลเวลน้อยๆผมขอเวลร้อยตัวเดียว
เรียบร้อยตัวเดียว
เออเวลร้อยตัวเดียวพอไม่ไม่หนักเท่าไหร่ไม่หนักพี่เบาๆ นี่ไงชิคเก้นวีอะ
อ่า
ไอ้ดังแล้วว่าเชเก้ไอ้เหี้ยเชเก้เวลร้อย
ไอ้เหี้ยมึงเวลสามห้าโง่ๆเนี่ยนะ
ผมต่อยพี่อะผมมีสามห้ากับสี่ห้า
เออกูคิดว่ากูไม่แพ้
เฮ้ยเอางี้กว่าเลี้ยงจ่าอูแล้วกันถ้าแพ้
ไอ้สัตว์แป๊บนึงไอ้เหี้ยจริงเหรอวะ
ไป
มันขนาดนั้นเลยเหรอกูอยากจะรู้
พอ แล้วพี่ก็ดูนะว่าพี่ แล้วพี่ก็ดู บัฟก่อนฟาดไป
อะไรวะ
สตันทั้งทีม
เฮ้ย หนึ่งที
โดนอีกโอ้โหดูครึ่งหลอดแล้วนี่ เฮียเอาเงือเอาเงือ
ฮะ
เฮ้ยเอาเฮียทำไมไม่ตายวะ
ไอ้เหี้ยอะไรวะ แล้วใครจะเล่นอ่ะ
นี่ไงพี่เล่นแล้วนี่ไง
กูเล่นพ่อกูตายไปแล้วหนึ่งไอ้เหี้ย
เฮ้ยพี่ไม่ตายวะ ทำไมพี่ไม่มาตายอ๋อ
ไอ้เหี้ยอะไรวะ
เป็นไงวิวสามห้า
เหี้ยอะไรวะ
วิวสามห้า
อะไรเวลสามห้าพ่องตบเวลร้อย
โอ้โหดู damage แสนสี่ damage แสนสามเลย
กูว่านะมันต้องมีอะไรผิดพลาดตรงไหน
มันแพ้วิวสามห้านี่มันงุนหงิดอยู่นะ
อืม อืม
เราเติมไปเกือบสามหมื่นนะแล้วมาแพ้สามห้านี่มันไม่ใช่ละ
มันไม่ได้มันไม่ได้มันไม่ได้มันแปลก
จริงจริงจริง โอเคนะ อ่าดูนะพี่ดูจอดีๆนะแปะเข้าไปอาจจะมีตัวเซอร์ไพรส์ว่ะไอ้เชี่ยมีลาเดสเว้ย
ลองดิไอ้สัตว์
แต่พี่ก็เวลเยอะอยู่ดินะเยอะแบบสามห้านะไปดูกันดีกว่าอ่าแล้วเปิดมาครับก็
ใคร
buff เป็นของฟินลันก่อนครับตอนนี้ buff มาแบบนี้ครับมีทั้งเกาะทั้งโล่เพิ่มความเร็วแล้วลินครับไประเบิดเกาะครับแล้ว stun ทีมนู้นแล้วก็ปลด
อะไร
ulti ไปครับอืม stun ทั้งทีมยังไม่ตายครับยังไหวแล้วก็สาด skill เข้าไปอื
ไอ้เหี้ยอะไรเนี่ย
ม เกือบตายหมดทั้งทีมยังอยู่ได้ครับ เชี่ยเอ้ยกูตายแล้วเนี่ยอ่าอะไรเวลสามารถก็จะตายหรือเปล่าตอนนี้โดนฟาดไปอีกครับอุ้ยมีเกาะว่ะเกาะหนาเนี่ยเชี่ย
ไม่อะไรทำไมฝั่งกูไม่ได้ตีเลย
มาว่ะ อุ้ยเกาะหนาอยู่เนี่ย พี่ได้ตีแล้วอ๋อ อุ้ยโดนว่ะโดนระเบิดอ๋ออุ้ยแรงแรงแรง ไอ้เชี่ยพี่ลานตาย เชี่ย เชี่ยพี่ เอ้ยพี่ เอ้ยพี่ ไอพี่ได้ตีแล้วพี่ได้ตีแล้วเอ้ยตายแล้วตายแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยตายแล้วหนึ่งเว้ย
ตายแล้วตายแล้วตายแล้ว
โอ้ไอ้เหี้ย
ตายแล้วตายแล้ว
กูขออีกที
อ่ะรออีกทีรออีกทีผมว่ามันต้องผิดพลาดแน่เลย
เหี้ย กูว่าเกมแม่งบั๊กแล้วไอ้สัตว์
พี่ แพ้เวลสามห้าได้ไงเนี่ยไม่ใช่แล้ว
ว่าไม่ใช่ละไม่ใช่ละแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งกูจัดแป๊บเดียว
เสร็จแล้วนะ
เออเสร็จแล้ว
เชเกีย เฮ้ยแทงทั้งสี่ตัวไอ้เหี้ยโคตรตึงเลยสัส
ไอ้สัตว์มาลองดู
ดูครับ
ยาวกูลงไว้ไอ้สัตว์
อืมเอาแล้วเพิ่มบอกครับแล้วก็สาด skill ไปครับโดนแม่ง buff ไม่ติด รอดไปนะ buff ไม่ติดเนี่ย รอดไปนะพี่
ทำไมได้ยิงก่อนวะไอ้เหี้ย โอ้โหไอ้สัตว์
อ่ะ
หลบอืม
เชียร์แรงว่ะอุ้ยได้อยู่นะเนี่ย เอาแล้วไปมาอีกชุดหนึ่งพี่ พี่ชายจัดไปอีกชุดหนึ่งแปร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  แปรแปร
ยืนอยู่โอ้โหไอ้เหี้ย โอ้
อุ้ยเชเก้เชเก้แม่งเอาว่ะ
โอ้
ยี่ฟิลันกูตายแล้วเฮียเวลสี่สิบตายแล้ว อุ้ยอุ้ยอุ้ย
โอ้ โอ้ยเหี้ยโอ้ย โอ้โหเหี้ยอะไรวะฝั่งตรงข้ามกูไม่เห็นมันทำควยเลยเลย
combo รถแห่ ไอ้เหี้ยกูต้องบอกความลับแล้วว่ะไอ้เหี้ย combo รถแห่
ความลับเหี้ยอะไร คือไอ้เชี่ยสองตัวนั้นมันเป็น attacker ใช่ไหมแล้วมันก็ซัดกูเลยถูกไหม
ใช่คือไอ้สองตัวเหี้ยเนี่ยทำหน้าที่ buff เอาง่ายๆนะ สองสองตัวเหี้ยทำหน้าที่ buff เว้ยแล้วก็เปิดงาน
อ่าอีกสองตัวเหี้ยนั่นก็คือใส่กูเต็มเลย
ใช่มันมันปิดงานพี่ไงเนี่ยลองดูอีกทีก็ได้เนี่ยพี่ไม่ได้เล่นหรอกคือ combo เหี้ยเนี่ยไม่พี่มีทางได้เล่นเพราะไอ้เหี้ยฟินลันเนี่ยมันเร็วสุดในเกมแล้วตอนเนี้ย
มันต้องแก้ได้ดิ
ดูมันดิ มันแก้ได้พี่แต่มันต้องแก้แผนหน้า พี่ต้องสุ่มโนเอลว่ายน้ำ
แก้
เนี่ยดูดิโอ้ตายห้อง หายเลยอะ
โอ้โหไอ้เหี้ยแทงกูสี่ตัว
เนี่ยระบับขึ้นมาอีกอะแล้วพี่ก็ไม่เล่นแล้วเนี่ยโดนผมฟาดรัวๆเลยไหมอีก
เออ
turn หนึ่ง เห็นไหม แปะเปาะ
เหมือนโดนอีก turn ฟรีป่ะ
อืม
ใช่ปะวะ
นี่ อันนี้ได้แล้วได้ได้คืนได้คืน นี่ไงแล้วก็โดนอีกนี่ไง นี่ไง
โคตรทุเรศเลยว่ะ ไอสัตว์แต่กูว่าขอบคุณมากว่ะกูจะเอา combo เหี้ยเนี่ย
ใช่ป่ะ
ไปตบไอ้ไหม
โอเคพี่ขอบคุณมากพี่ที่มา
เออ
test test combo รถแห่นะพี่เดี๋ยวเจอกัน
กูโดนกูโดน กูโดนคนแรกปะเนี่ยใครโดนคนแรกวะ
พี่โดนคนแรกเลยรู้ป่ะ อ่ะเป็นไงกันบ้างครับน้องๆหนูๆเหล่าทารก บอกเลยว่า ร้าวใจนะครับเหยื่อคนแรกของเรา combo รถแห่ต้องเล่นก่อนวันที่สิบเก้านะครับเพราะว่าเดี๋ยวน้องนูเอลชุดว่ายน้ำมาเดี๋ยวกูไม่ได้เล่นแล้วไปกวนตีนใครต่อดีนะ ที่ยังไม่ค่อยแบบรู้เรื่องรู้ราวเกี่ยวกับเกมนี้ต้องเว้นในกายเอาไว้ไอ้กิจนี้ปล่อยไปเลยไอ้เหี้ยสู้ไม่ได้หรอกไอ้สองคนนี้ปล่อยไว้ใครมาดูคลิปนี้จนจบแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ใครที่ยังไม่กด subscribe มาดูจนจบแล้วขนาดนี้มึงต้องกด sub แล้วไอ้แม่ยิ้มกดเดี๋ยวนี้เลยเจอกันคลิปหน้าครับสลับ Black Clover ไอ้เหี้ยสะใจว่า เจอกันนะ มาเบบี้